ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็จะตามตัวเลขโชคลาภนะคะ จากลุงต้อมนะคะ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้แอดมินนำในเด้อค่ะ กับสตาร์ดา channel นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากจะไปฟังลุงต้อมนะคะ ว่างวดวันที่1มิถุนายนนี่เพิ่นสิว่าจังใดนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชมจังใดเฮาก็ไปติดตามตัวเลขโชคลาภนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ของลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าลุงต้อมเคยบอกพอเที่ยงแล้วครั้งหนึ่งช่วงที่ต้นวีค ลุงต้อมบอกว่าปูเจกมาหาอยู่แต่ว่าไม่บอก ก็เลยจะมาสอบถามกับลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งว่าปูเจกมาบอก หรือว่ามาให้โชคให้ลาภหรือยังเนาะพอดีครับลุงต้อมก็มา เล่นอยู่บ้านประพูนครับเล่นบ้านประพูน ในบ้านของประพูนนี่แหละครับเดี๋ยวเฮาจะไปถามกับลุงต้อมเลยว่าปูเจกมาบอกหรือยังครับผมได้หรือบ่ได้เฮาก็จะฮู้จักกันมื้อนี้แหละครับเนาะไปครับท่านผู้ชมนี่อยู่ด้านหลังพอเที่ยงนี่ครับผม อยู่กันหลายคนครับมื้อนี้ท่านผู้ชม ลุงต้อมก็อยู่ตาบานก็อยู่ครับผลกลุ่ม ยายบัวนั่งเป็นจุ่มไผจุ่มมั่นครับเพราะว่าใกล้กันบ่ได้ครับช่วงนี้ต้องห่างกันจักหน่อย <laughs> พอพูดกันนั่งอยู่ปุ่นครับ เดี๋ยวไปถามกับลุงต่อมครับว่า มึก ตั้งแต่พอเที่ยงมาสัมผัสลุงต่อมครั้งก่อนนี่ปูเจกเพิ่นมาให้โชคให้ลาภหรือยังเนาะเดี๋ยวเราไปถามน้ำกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับลุงต่อมสวัสดีครับ ครับผมลุงต้อม ตั้งแต่พอเที่ยงเดินทางมาเมื่อนั้นลุงต้อมฝันอีกแล้วบ่
ฝันสามรอบแล้วเมื่อคืนก็ฝันเพิ่นมานอน
ฝัน
เพิ่นมานอนอยู่เฮือน
มานอนอยู่เฮือนโอ้อยู่ในบ้านบ่
มาในบ้าน ท่านหลับตกมาผมว่าบ่ให้มา บ่ให้มาก็สร้างสินอนเพิ่นว่า คันบ่เว้านำก็สินอนนำเพิ่นว่า
เพิ่น บอกว่าจะมานอนนำลุงต้อม
นอนนำ บ่นี่ดอกให้อยู่ดอกเวลาให้แบ่งกันเด้อเพิ่นว่า
ให้แบ่งกันเด้อ
ครับแบ่งกันเท่านี้ล่ะสิได้บ่เชื่อดอกบ่เอาดอกผมว่าเครียด มันก็หัวขวนต้องมาหัวดอกผมว่าเนาะ
ครับ
เมื่อยนำเลยผมว่า เพิ่นก็ ผมว่าถ้านอนก็ สิบ่นอน เออบ่นอนก็มาแล้วเพิ่นว่า เป็นหยังจังอันบ่นอนว่าย่านปู่มาหาผมว่า โอ้ยเว้า
เอาแต่นอนเพิ่นมาหาโลดสมอ
มา เพิ่นว่า บ่นอนดอกเพิ่นว่า ผมก็กินกาแฟเนาะผมก็ซื้อ40 บาทมาผมบ่ให้นอนผมว่า
เออ
บ่ให้นอนก็มาคือก็บ่ต้องมาฮู้บ่ภาษาไทยว่าบ่ต้องมา
ที่เอาเครียดให้เราคักกว่านั้นบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นสิเพิ่นกุมมาดูเพิ่นสิมาให้รางวัลที่หนึ่งบ่แต่ว่าลุงต้อมบ่เอาเอง
เนาะแต่เพิ่นก็ว่าอยู่เทื่อนี้ล่ะสิได้แบ่งกันล่ะเพิ่นว่า
ว่าอยากนอนบ่ให้เพิ่น
แต่หัวเราก่อนมาเพิ่นก็ให้ถืออยู่ได้ว่าเพิ่นให้บ่ถือแต่ว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเป็นปริศนา เพิ่นจะบ่ให้ตรง
แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นนำเฮาแปลบ่ถูก
เออ
สองงวดสามงวดมา
เพิ่นก็ว่าอัน เพราะว่าบ่ยิ้มบ่เว้าหยอกหน้าเพิ่นก็ว่า จังได้ข่อยมาแล้วเจ้าต้องยิ้มให้ได้เพิ่นว่านะ เพิ่นก็จับพอเทือกแล้วถอดผ้าเพิ่นก็เอาขี้โคลนทาโต้ ทาเมื่อโตแต่อย่าทาลูกกระตาเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิแนม
เลยบัดนี้
เพิ่นว่า เงิน 300,000เพิ่นว่า 300,000มันมีจักโต้ผมก็ว่าเนาะบ่ฮู้เด้อมันบ่เคยมีเงินแสน อันเงิน 300,000นี่ให้แบ่งพ่อเทืองเด้อเพิ่นว่าแบ่งกันเด้อเจ้าสองคนแบ่งกันก่อนเพิ่นว่า แบ่งกันอย่าเอาผู้เดียวเพิ่นว่าเงิน 300,000ให้แบ่งผู้เดียว
หมายความว่าจังไหน
เงิน 300,000ให้แบ่งกันให้แบ่งพ่อเทืองนำเด้อสองคนเด้อเพิ่นว่า เจ้านี่ล่ะเป็นดองกันแบ่งกันเด้อผู้ละครึ่งเพิ่นว่า
อืม
โหจังได๋ว่าเป็นดองบ่วิดกันดอกหมู่เจ้า เพิ่นบ่วิดจังได๋ก็บ่วิดปู่ท่าเลยเพิ่นว่า 300,000นี่แบ่งกันเด้อเพิ่นว่างวดนี้ล่ะ 300,000ให้แบ่งกันมันท่าจังได๋ล่ะบัดนี้ เอา กะเพิ่นกะเมื่อคืนนี่เพิ่นกะให้300อีก นี่300ก็แบ่งกันคือเก่าเด้อเพิ่นว่าตอนแรกน่ะ 300,000เมื่อคืนนี่300เงิน300เจ้าก็หารกันคือกันเด้อ
300
เพิ่นว่าตัว 300,000ก็แบ่งตัว300ก็แบ่ง คือให้แบ่งนำพอเทืองว่า ให้ข่อยผู้เดียวบ่เพิ่นว่าหมู่เจ้ามันคู่อยู่แล้วล่ะหมู่เจ้ามันต้องได้นำกันมันจังได้ คันเจ้าบ่ได้พอเทืองก็สิบ่ได้พอเทืองบ่ได้เจ้าก็สิบ่ได้เจ้าสังเกตบ่หมู่เจ้า
อ้าว
มันก็แม่นความเล่าได้ช่วงขึ้น
หมายความว่าจังไดเงิน300,000แบ่งครึ่งกัน
คันได้อุ้ยขนลุกแล้วนะ
อันนั้นขนลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ว่านั่น
คันได้ 300,000งวดนี้คันได้ 300,000ให้เจ้าแบ่งกันสองคน ว่าแบ่งให้แบ่งพอเทืองน้ำบ่แบ่งผมว่า บุ้ยบ่แบ่งบ่ได้ตีเพิ่นว่า เจ้าก็สิบ่ได้ทั้งสองคนกันเจ้าบ่แบ่ง คันพอเทืองบ่แบ่งข่อยพอเทืองก็สิบ่ได้
อืม
แต่เมื่อคืนเนี่ยให้300ใบร้อย300นี่เจ้าก็ต้องหารกันได้สองคนเพิ่นว่า300
คันแม่นหารกันก็150ค่ะ
เพิ่น
ผู้ละ150บ่
แม่นค่ะคันแม่นหารแบ่งกันคนละ
300พุ่นละ 150ตัว
150ค่ะ
300,000นี่ ก็พุ่นละ 150,000แต่ก็ว่า
300,000ก็150,000ค่ะ
นี่กบ พอแบ่งเงิน300แล้วก็กบ2โต้มันเป็นกบเงินกบทอง แล้วก็ใส่ถังสีมามันนั่นปุ่นคนลุกสองข้างเลย
เป็นตัวกบอีหลีนี่บ่
โต๊ะกบอีหลีล่ะใส่ถังสีมา ข่อยตื่นและใดก็ว่ามาหยังอีกก็ว่า300ก็แบ่งก็รับปากว่าสิแบ่งแล้วยังอีก มันสามส่วน อัน 300,000แล้วก็300แล้วก็กบนั่น2ตู้แต่ว่ามันเป็นกบเงินกบทอง
อืม
โอ้ย ข่อยสิเอาจังใดล่ะ คือบ่ให้กบทองสองพุละโต้จังสี่หน้ามันลำเอียงได้ติบ่ลำเอียงดอก
ค่ะ
อันโตทองเจ้าไข่พอเทื่องไปเพิ่นว่าเจ้าก็เอาตัวเงิน ตัวเงินนั้น เจ้าคนดำเพิ่นว่าผมก็ย่างหนีเนาะเราก็ย่างตามข้านตามนะ
เพิ่นนำตลอดนำลุงต้อมตลอดแม่นบ่
คืองอนำตลอด นำตลอดแล้วมานั่งจอรอผมก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่ ผมก็นั่งสมาธิเนาะคือนั่งแล้วบ่ให้ไผมาใกล้เล่ากลางแห่งยับมาใกล้ไอ้แพ้เขาก็ฮู้อยู่ว่าพ่อเว้านำไผ ฮู้อยู่ว่าพ่อเฮ็ดหยังไอ้แพ้เขาก็บ่ทันนอนคือกัน
ครับ
ฮู้อยู่ว่าพ่อเว้าอีหยัง แต่ตัวเลขตัวหยังไอ้แพ้เขาก็สิฮู้คือกัน ฮู้อยู่ว่าพ่อเว้าหยัง เว้านำไผ
มันหมายความว่าจังไดแนวนี้ว่าเพิ่นไม่ให้โชคให้ลาภ
ว่า ถ้าอัน300,000อันก็จะมี3เด้อ แต่ว่าอุ้ยปู่เอ้ยข่อยไล่บอกเด้อ300,000
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อันคำว่า300,000นี่ก็คือปู่ยังต้องให้แบ่งครึ่งกันกับพ่อเทืองอยู่แม่น
ให้แบ่งครึ่งให้แบ่งครึ่ง ก็หลังจากที่จับพ่อเทืองอันท่าโค่นได้
ค่ะ
คันคือจังเฮ็ดจังซี่คือเฮ็ดบาปเล่าแต่บ่เฮ็ดจังซี่มันบ่ได้มันแก้เคล็ดตัวเพิ่นว่า
อืม
มันบ่อยากเฮ็ดแต่มันเคล็ดมันจังซี่ ก็ข่อยก็เลยหัวขวนเนาะโอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมแต่เนาะ เงินก็บ่ได้ถือก็บ่ถือ
<laughs>
อันมาใกล้ก็มาใกล้บ่มันเป็นเขตตัวเพิ่นว่า อันแล้วก็ให้ค้านเด้ ให้ค้านเอา
คาดแนวใด
เพิ่งให้ห่มย่างน่ะก็ค้าน
คา ดสี่ขานี่บ่
สี่ขาสี่ขา ค้านสี่ขาอุ้ยอย่าสิเฮ็ดบาปเด้อปู่มันค้านสี่เนี่ยมันน่าเกลียดบ่น่าเกลียดดอกก็มีแต่ซุ่มเจ้าของเพิ่นว่า
ไม่
มันก็บ่หลายคน
ข้านสี่ขา
ค้านจัง
ลุงหวานมาตีให้แน่นี่ตาบาน
ห่วย
ตาบานสิตีว่าแนวจังไดแนวนี้
อ่างมันก็2ตู้เพิ่นว่า30ตัวบนก็733ตัว150,000น่ะตีก็ตีเป็น733ตีเพิ่นว่า โอ้
733 734จังซี่บ่คือพอเที่ยงข้านสี่ขาเนาะ
แต่ว่าล็อต300,000เนี่ยพอเทื่องให้พอเทื่องข้ามเด้เราจังให้300,000แต่มาให้น้ำผม300,000แต่ต้องแบ่งพอเทื่อง ให้พอเทื่องข้านเงินอยู่น้ำเจ้าแต่เจ้าต้องให้เพิ่นน้ำแบ่งให้เพิ่นน้ำ2คนเพราะว่าค่าข้านเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ข่อยก็หัวขวนที่บัดนี้ แปลว่า นี่มันต้องจังซี่คันหัวขวนได้เจ้าสิได้ เจ้าต้องหารกัน คันพอเทื่องบ่ได้เจ้าก็สิบ่ได้เพิ่นว่า คันเจ้าได้พอเทื่องบ่ได้มันบ่แม่นหมู่เจ้า ต้องได้ทั้งสองคน มันสิมาจังซี่
พ่ออายุ
ดว
54จะเข้า 55
ง เพราะว่าหมู่เจ้าเกิดพร้อมกันพ.ศ.เดียวกัน
แม่น
เพิ่นว่า คันพอเทื่องดวงตกเจ้าก็ดวงตกเพราะว่าคนพ.ศ.
เอา
09นี่ดวงคือกันเพิ่นว่า
ครับจะถามลุงต้อม
ว่าเกิดพร้อมกัน
จะถามลุงต้อมปูเจกให้มาแนวนี้ลุงต้อมตีให้แนวใดก็
แต่บ่ผมเคยเอาแล้วที่มันนี่เคยเอาพศเนาะ
ครับ
ที่ว่า ให้สอยเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมสิบ่แก้ผมสิให้เล่านั่นแก้ให้ เมื่อคืนมาผมให้เล่าแก้ให้ได้ปู่ผมบ่ได้พอเทื่องก็แก้บ่เอาบ่ได้ดอก
แม่นบ่
บ่ได้เพิ่นก็ว่า300,000มันก็พลิกตัว พอเทื่องยังโหได้มันมีโตพาง ที่พอเทื่องเว้านำผมเราก็จื้อได้เพิ่นได้ยิน
อืม
อ่านลุงต้อมเด้อสมมุติว่าเห็นบอก6060อันสิมีอันโตพางคือกันเด้อพอเทื่องว่าผมได้จื้อเลยสังเกต แล้วก็ล็อต2ก็สิมาอีกแล้วก็ล็อต3
แต่ว่าผมว่าแล้วเพิ่นให้มา300,000ในแบ่งครึ่งกันวันนี้ผมค้านเด้อตัวนี้บ่จะเป็นตัวอันนี้บ่เหรอเป็นตัวล่อบ่มันจะเป็นลุงต้อมตีเป็น733แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น734จังซี่นะเพราะว่าค้าน4 ขา
แต่ว่าถ้าส่วนโตหนูนะ437เพราะว่า4มาก่อน
ให้ค้านก่อนเด้
แม่น
โอ้ให้ค้านก่อน
ให้ค้านก่อนจังให้เงิน
โอ
ให้เงินแล้วก็ปูเจก437หรือ743
้
แต่หลักเจ็ดต้องมา บางเทื่อก็พอค้านก็ต้อง4เพราะว่ามันบ่หลายโต้ดอกคือเอาตัว3โต้หน้า
ครับ
7 7 3 4 7 4 3นี่ล่ะคือเอาพลิกแค่ตัวเดียวหน้า
อื
สลับหน้าหลัง
ม
ก็เงิน300นี่ แปลว่าผมสิถามเล่านะย้อนถามก็ดีอย่างอยู่ถาม พาจังใด300,000ก็733ก็แล้วพอเทื่องยังหูได้ว่ามันมีโตพางมันมีหลุมพรางน้ำหลุมหนึ่ง เห็นบ่ที่ว่าสมมุติว่ามาทะเลที่60
060
060ผมว่าตัวพางเทละแต่ผมก็เอาหนักเนาะเพราะว่า
อืม
เราสี่นะ สี่มันคือมันบ่ได้อยู่ในละเวนคือภายนอก คือมาพางแท้
อืม ครับ
คือพางแท้แต่หลักความจริงนะ คือซ้ำให้พอเทื่องแสดงเนี่ย คือให้จับเอาน้ำประเด็นเฮานะคันมายามนั้นจะว่าอย่าลืมเพิ่นเด้อเพิ่นว่าใด
อืม
แบ่งกันเด้อ
อ๋อ
หรือเลขคู่หรือจังใด คอยว่าเอาน้ำพศ บ่ได้ เพราะว่าพอเทื่องดวงตกเจ้าก็ตกเพราะว่าคนเกิดพศเดียวกัน คันพศนี้ได้คือสิได้นำกันเลยเพิ่นว่า
โอ้แสดงว่าแนวนี้มันต้องเป็นคือลุงต้อมว่าเนาะ ปูเจกให้มา300,000ให้แบ่งครึ่งกัน
เครื่องกันอย่าลืมพอเทื่องว่า
มา 300ให้แบ่งครึ่งกัน
เครื่องกันให้กบ2โต้กับแบ่งพุละโต้
อืม
เห็นบ่
เอากบมันมีเก่าในกบบัดนี้
กบเงินกบทองไหนกบ
กบเงินกบทองนี่สิบังไว้ซื้อบ่นอนี่จะแม่นความลุงต้อมว่าบ่เฮ้ยจะเป็นขึ้นน้องไอแอดมินไอว่าบ่437 หรือว่า4หรือว่า374จังซี่บ่
แต่ว่า ขันเงินหลายปานนี้คือต้องพางหน้าหลัง ผมว่าเด้
แม่นบ่
ตัวกบนี่คือพางแท้ล่ะเงินทองพางเพราะว่าเงินให้มาแล้วเด้ก็ยังให้กบเงินกบทองคือมาพางแล้วนี่
อืม
พางแล้วได้ คือจับประเด็นนั่นจับตัวพอเทืองข้านนั่นล่ะ พอเทืองข้านล่ะ นำตัวเงินนี่ล่ะ สองอย่างพ่อตัวกบนี่มาพางแล้วตัวกบนี่
อืม
คือมาให้ถ่ายนี่ให้แจ้งแล้วได้ก็เมื่อป่ะนี่นอนได้
อุ๊ย ลุงตอบบ่แม่นตกกบเพิ่นมาให้
เลขล่างบ่
เลขล่างบ่
ก็เรายังบอกอยู่ว่าตัวนี้ล่าง
โอ้
เออเอ้ากบตัวสองตัวเอ้าสองตัวกับมันก็เป็นเหล็กล่าง
92
เราว่า
แม่น
ตัวสามตัวน่ะก็เหล็กบนตัวล่างก็บน มันบอกคือกันได้เพราะว่าล่างสองตัวเราว่า
คันลุงต่อมตีเลขล่างเนี่ยลุงต่อมสิตีเป็นตัวใดคะ ที่ว่ากบเพิ่นมาให้
กบกับ9192นี่แหละ
อืม
กบกับเก้า
กบมันก็น้ำเก่าอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่า บ่มีน้ำได้ถังสี
โอ้
ถังสีเราต้องย้ำด้วยเด้อถังสีบ่ต้องแบ่ง
อ๋อ
แต่ถังสีมันไปประกบกับพอเทืองข้านสีขา
โอ
แต่เราสิมาย้ำซ้อนๆได้
้
ว่าถังสีบ่แบ่ง เห็นบ่เราสิเฮ็ดให้สับสนคือกัน
เอาจังสี่
สมอง เราไว้ได้เบิ่งที่เห็นบอกข่อยว่า
เอาจังสี่บ่ต้องแปลหลายดอกเอาตามลุงต้อมแปลเลยลุงต้อมแปลว่าเป็นตัวใดเอา
ที่ผมว่ามาแปลเพราะว่าผมบ่แปลเองเพราะว่าผมแปลพอเทืองแปลบ่ได้ปู่เป็นคนแปลเพิ่นว่าอยากดีกันผมเพิ่นก็ว่าก็เอา733
733 734ประมาณนี้แหล้วเนาะ
7 733 734เราก็เว้าแนวนี้ล่ะใช่ไหมเอ้าตัวกบเด็ดเพิ่นว่าเอ้าตัวกบมันก็เป็นเลขล่าง
ที่ผมขั้นสี่ขาเนาะ แสดงว่าบนนี่เป็น733 734ล่างก็คือ92 91 ครับโอ้เอา
เพิ่นว่า 2ตู้เพิ่นว่า 733 734เท่านั้นล่ะ 92 91 92นี่แหละ 29นี่แหละ
เพราะว่าหลายคนหลายท่าน เคยเห็นคลิปพอเที่ยงมาสัมภาษณ์ลุงต้อมเพิ่นว่าต้องฟังลุงต้อมบอกมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยให้ลุงต้อมเป็นคนแปลครับแต่ว่าลุงต้อมบอกว่าปู่เจกก็บอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องหาแต่แปลยากปู่เจกบอกมาเป็นตัวเลยว่าเป็น734หรือว่า733แต่ว่าคันเลขล่างนี่ก็น่าจะเป็น91หรือว่า92ที่ลุงต้อมแปลให้เนาะที่ว่าปู่เจกเอากบมาให้กบเงินกบทอง2ตัวครับผม
เราว่า
ให้แบ่งกัน
พ่อปู่คือให้เฮ็ดจังซี่คือให้ทาขี้โคลนจังซี่เอ้า คันบ่พางแน่คนมันหลายโพดมันอึดอัด
โอ้เพิ่นเอา
เราว่า มันอึดอัด
ขีดตัวมาเอาขีดโค่นมาท่าผมนี่คล้ายๆว่าเป็นคำว่าพางเป็นบ่
พาง
อืม
บ่พางจังใดจากโลกอีหยังต่อโลกอีหยังบัดคนมาหลายๆก็อันตรายคือกัน
อื
ปู่ก็ย้านคือกันเพิ่นว่า
ม
ปู่ก็ย้านเด้อ ผู้มาก็ย้านเพิ่นว่า เอ้าปู่หูย่านเอาย่านคือกันล่ะเนาะเพิ่นว่า
อืม
แต่มื้อเจ้าบ่เทื่องบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าคนเจ้าของ อย่าไปทั่วทีบเด้อเพิ่นว่ามากับมานี่ละเพิ่นว่าเราก็สอนได้
เอาผมสิสรุปให้ฟังเด้อครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะลุงต้อมฝันปู่เจกเอาเงินมาให้300,000ขึ้นแรกขึ้นที่สองเอามาให้300แต่ว่าเอามาทั้งให้ทั้งสองครั้งก็คือให้มาแบ่งกันก็พอเทื่อง
สามกับกบ
ต้องแบ่งครึ่งกัน
สามเถื่อกับกบเมื่อคืน
อ๋อสามเทื่อกับกบเป็นสามคืนเนาะ ครับผมก็แปลว่าแต่ว่าลุงต้อมว่า
สามคืน
มันบ่แม่นในคำว่าเงิน300,000แบ่งกันหรอกครับเพิ่นคล้ายๆบอกว่าปู่เจกก็คือ7ยังหลายเทื่อล่ะครับที่เพิ่นเคยมาหา
พอดับบ่ได้เอาเราเป็นหลักนะคิดบ่ออก
มัก แม่นต้องมี ตัวปู่เจกอยู่นำเที่ยวนี้ลุงต้อมก็เลย
ตัวเราต้องมา
จับให้เป็น733หรือว่า734แต่ว่าเลขล่างนั่นว่าปู่เจกเอากบมาให้2ตัวเป็นกบเงินกบทอง กบก็คือ9ครับ2ก็คือ2ฉะนั้นลุงต้อมก็เลยตีให้เป็น 9192เนาะ
พอลุงเหยียบเหล็กเนาะ
ครับผม
เหยียบเหล็กนี่สองแผลได้เหล็กบักยาวเนี่ยเหล็กทิ่มปลาไปวานเขาหน้าพุ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นตีเสียบเพิ่นว่า
<laughs> ที่เสียว
บ่ได้เพิ่นว่า คำบ่เสียบขาสิบ่ได้เพิ่นว่าเห็นบ่จังถอนได้
โอ้แสดงว่าถือคักเลยวันนี้
เพิ่นว่า เป็นหยังจังถอนได้คันเพิ่นบ่ถอนคือบ่ออกเพิ่นว่าเพราะมันเสียบยาวแฮงนี่
ครับผม เอา
เพราะว่าคันบ่แทงบ่ได้บ่ตีหัวบ่ได้ซุมนี้ปึกเพิ่นว่า
เดี๋ยวค่ะลุงต่อม มี10มี100กับมีล้านเปอร์เซ็นต์ลุงต่อมมั่นใจตัวใดคะ
ก็มา ของปู่นี่ล่ะของ
บ่แม่นลุงต่อมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ความมั่นใจความมั่นใจ
ขอ
มี10 มี100มีล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ย หลักร้อยเนี่ยบ่ หลัก
งวดนี้ลุงต้อมมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
งวดนี่คือว่ามันจังหวะมันห่างแล้วนะ แล้วก็ผมสิบ่แก้เองที่แก้นี่เล่าได้แก้ผมให้เล่าแก้ให้ก็ว่า 733
ครับ คือบอกง่ายๆครับลุงต้อมก็ต้องมั่นใจเต็มร้อยแม่นบ่งวดนี้
ครับเพราะว่า ผมบ่แก้เพราะเพิ่นว่าให้พ่อเทืองแก้พ่อเทืองก็บ่แก้คือได้เว้ากันนะบ่แก้เศร้าแล้ว
ครับ บ่แก้
เอ้าบ่แก้คือบ่แก้ทั้งสิ้นว่านะ
แต่ว่าการร่วมแปลให้ก็นะครับ
เครียดแต่บ่ตัดขาดดอกผมว่าเครียดอยู่แต่ผมก็ไปไหว้ไปหยังคือเก่าไปกราบคือเก่าแต่ว่าบ่แม่นว่าตัดญาติอีหยังดอกก็ให้เลือดต้นกันผมว่านะ
ร่วมแปล ครับ
เพิ่นเลยแก้ให้
เอาคงเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างที่ปู่เจกมาหาลุงต่อมงวดนี้ก็มาให้เป็นตัวเลขบ่ว่าจะเป็นพ่อเทืองหรือว่าลุงต่อมหรือว่าปู่เจกให้มากก็คล้ายๆกันล่ะครับก็เป็น733หรือว่า734แต่ว่าลุงต่อมบอกว่ากบ 2ตัวก็คือ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินนะคะขอบคุณสตาร์ดา Channel นะคะ
9 92 91 เนาะ ครับผมเอาท่านได้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ก็ฝากทิ้งท้ายด้วยตัวเลขโชคลาภนะคะ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่อง
เดี๋ยวจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้
สตาร์ดา Channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาไกลอย่ามากำมากายขอให้สุขภาพแข็งแรงมีเงินใส่กันทุกผู้ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ไปครับผมเดินทางต่ออีกครับ